สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเขามาฟังกัน อันนี้น้องขึ้นมาหัวอันที่ว่าว่า นวลผู้ผู้ใดแต่งงานกับผู้เฒ่าที่อายุหลายๆบ่ยายว่าซั่น กะอันนี้อายุเพิ่นห่างกัน สามสิบเก้าปีหมู่เจ้า เพิ่นพ้อกันตอนว่าน้องอะยี่สิบแปด อันสามีเพิ่นน่ะ อายุหกสิบเจ็ดแหม อืม เพิ่นห่างกันสามสิบเก้าปี ตอนนั้นแรกๆอะเพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากได้ผู้เฒ่าดอก แต่ว่าอยู่กับผู้หนุ่มมันก็ คุยไปแล้วก็เซากันแหม แล้วก็ บ่ได้จักเที่ย ก็ จากคุยอายุส่ำส่ำว่าเรตส่ำส่ำกัน ก็เริ่มขยับเป็นว่าห่างกว่าเจ้าของสิบกว่าปี อ่า บ่เกินยี่สิบปีก็บ่ได้ ก็จนว่า เนี่ยมาพ้อพ่อใหญ่นี่ล่ะ เพิ่นก็เป็นคนสวิสว่าซั้น กะ เพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าสุขภาพแข็งแรงเดะสุขภาพดี อ่า เพิ่นมาหาเจ้าของนี่ เรื่องนอนนำกันเพิ่นก็นอนได้ เพิ่นก็สุขภาพดีแหม เพิ่นก็ดู เพิ่นก็แข็งแรง ตอนที่ว่าสิ มาอั่น มักกันน่ะ พ่อแม่ของหนูอะเพิ่นก็ค้าน เพิ่นก็บอกว่า คัดค้านบ่แม่นค้าน ว่าบ่อยากให้เอาเพราะว่าเขาอายุหลายแล้วก็แบบว่าหนูอะก็บ่เคยแต่งงานเดะ หนูก็เป็นสาวอยู่แหม เพิ่นก็ว่าอยากให้หนูน่ะเอาผู้หนุ่ม ถ้ามึงสิเอาเฒ่าจั่งซี้ มึงมาเอาผัวคนไทยซะว่าซั้น กับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะว่าอย่ามาเอาเถาะผู้เฒ่ามันเฒ่าเกินกันหลายมันบ่เป็นตาเอา แต่ว่า ตอนเลามาเดต กับหนูอะ เลามาหาหนูคือแบบว่าเลาก็ดูแลหนูดีแหม แล้วก็เลาเป็นคนผู้เฒ่าที่ว่าใจดีใจเย็น เพราะว่าหนูนี่ก็เดตมาหลายเดะ ทางบ้านหนูนี่เพิ่นบ่รู้ว่าหนูคุยกับฝรั่งมาหลายปานใด เทื่อหนูสิมาพ้อนี่หนู เข้าเว็บหาคู่นี่ตั้งแต่หนูยี่สิบสามปี หนูก็บ่พ้อ ก็คือบ่ได้มีผู้ใดดีจั่งซี้แหม อันเนี้ยค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ทริปไปเที่ยวต่างประเทศเลาะใกล้ใกล้ตอนแรกที่ว่าหนูทันได้ไปบ้านเพิ่นนี่ เพิ่นพาไปเลาะใกล้ใกล้เพิ่นก็รับผิดชอบเบิดค่าใช้จ่ายก็ให้ แล้วก็ที่หนูได้ให้เงินพ่อแม่ใช้นี่ก็ญ้อนเลา แต่กี้หนูก็คือคนทั่วไปห่วงแต่เจ้าของ ห่วงแต่งตัว ห่วงแบบว่าเอาหน้าเอาตาได้ถ่ายรูปลงโซเชียล หนูสิห่วงแต่แบบนั้น หนูบ่เคยว่าห่วงพ่อห่วงแม่จนว่าหนูมาคบกับเลานี่ เลาล่ะเป็นคนสอนหนูขนาดเลาเป็นฝรั่งเลาสอนหนูว่า เธอต้องแบ่งให้พ่อให้แม่เธอนำ จั่งซั้นจั่งซี้แหม เลาสอนหนูแหม อ้าว จนหนูได้ว่ารู้จักความกตัญญูก็ญ้อนเลาว่าซั้น หลังจากที่ว่าคบกันได้สี่ปี เพิ่นก็เฮ็ดเรื่องแบบแต่งงานหนูไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ตอนแต่งน่ะเพิ่นก็บ่ได้แต่งแบบว่าพิธงพิธีหลายเดะก็ผูกข้อต่อแขนเพิ่นก็มอบเงินให้พ่อแม่หนูอะเป็นจำนวนหกหลักพู้นเดะว่าซั้น ทองก็ให้เงินก็ให้ เอ้า เอาแบบว่าผูกข้อต่อแขนง่ายๆ เพราะว่าเพิ่นอายุหลายแล้ว เพิ่นบ่อยากมีพิธงพิธี เพราะว่าตอนแรกอะเพิ่นถามอยู่ว่า แต่งงานของไทยน่ะเฮ็ดจั่งใดแหน่ หนูก็อธิบายให้เพิ่นฟังก็บ่เข้าใจก็เปิดนำ YouTube ให้เพิ่นเบิ่งว่า มันจะเป็นแบบจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้ เลาก็เลยว่าโอ๊ยหลายไปแบบว่าเลาย้านเลาบ่ไหวเลาเมื่อยแล้วก็มันก็ร้อนเมืองไทยตอน เพิ่นก็เลยแบบว่ารวบรัดเลยเอาสั้นสั้นอ่ามีกินลงกินเลี้ยงกันแต่ในบ้านเอาผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเจ้าของมาแล้วบ่เกินยี่สิบคน แต่ปานนั้นก็ว่าหลายอยู่ก็มาหนูก็มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกก็เป็นจั่งบุญอยู่ยายว่าซั้นเลาก็ดูแลหนูดีบาดนี้ พออยู่นำกันมาหนูอยู่นี่มา จนว่าเลาอายุหลายขึ้นเดะบาดนี้ แล้วเลาก็บ่ให้หนูเฮ็ดงานเดะหนูก็อยู่นี่นำเลา เลาอายุนี่สิ ตอนนี้เลาก็คือแบบว่าสิแปดสิบแล้ว โอ้อายุยืนคักยายว่าซั้นอืมบาดนี้เลาก็เริ่มเป็นแบบว่าความจำบ่ค่อยดี เป็นลางเทื่อนี่ตื่นมาจั่งซี้ก็คือแบบว่าบ่รู้จักหนูถามว่าหนูเป็นไผ เธอมาอยู่บ้านฉันได้จั่งใด สารพัดอย่างบางเทื่อเลาไปยืนอยู่หน้าบ้านเลาก็หลงแล้วว่าเข้ามาบ่เป็นอืมบางเทื่อนี่หนูก็เครียดหนูก็กลุ้มอยู่เดะอ่า ภาษาเขาหนูไปอยู่โดนหนูก็เว้าได้แต่ว่าหนูบ่ได้ทำงานบ่ได้ทำงานก็คือแบบเพิ่นดูแลหนูดีล่ะ เพิ่นก็ดูแล take care ดีมันบ่ให้ขาดแต่ว่าบัดนี้ ป่วยมาก็เริ่มเป็นโรคนั้นโรคนี้พอเฒ่ามาเทิงเป็นอัลไซเมอร์บางเทื่อนี่หนูก็มานั่งคิดหนูก็มานั่งน้อยใจว่า เอ๊ะชีวิตกูกูสิมาอยู่จั่งซี้บ่มันคือบ่บางเทื่อแบบว่าหนูนั่งพาเลาไปย่างเล่นหนูก็เห็นแบบ ผู้นั้นผู้นี้ย่างไปกับแฟนเขาที่ว่าเขาอายุไล่ๆกัน แต่ว่าหนูอะมากับเพิ่นจั่งซี้แหม มากับเพิ่นแล้วหนูก็คิดบางเทื่อหนูก็คิดว่า อายุยังบ่หลายว่าเจ้าของอายุยังบ่หลาย อืมจนหยังจึงต้องมาอยู่จั่งซี้แหม อืมก็เลยแบบว่าเป็นความแบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ ว่าดวงเจ้าของสิมาได้ผู้เฒ่านี่ถ้าแต่กี้ว่าเชื่อแม่จั่งซี้ก็สิดีนะบัดนี้เริ่มคิดเดะบาดนี้ บางเทื่อนี่ มีคนหนุ่มๆมาเว้านำเพราะว่าบางคนนี่มันก็มีหมาหยอกไก่หมู่เจ้าอย่าว่าแต่คนไทยมีฝรั่งก็มี เขาก็มาหยอกมาต่อยหนูบางเทื่อหนูก็เป็นแบบหวั่นไหวอยู่เดะคนเราบางเที่ยหนูอยู่กับเลาบางเทื่อใจหนูก็ว่าเฮ้ยคิดไปทั่วแม่ยังเทื่อว่าอุ๊ยถ้าไปได้ผู้บ่าวไปนอนนำผู้บ่าวก็คือสิลางเทื่อก็คิดไปว่าสินอกใจสิหยังเลาบางแต่ว่าบางเทื่อก็มองเลาก็เฮ็ดบ่ลง บางเทื่อนี่เลาหนีไปย่างไปของเลาล่ะบ้านหนูมันสิมาเลาะเลาะใกล้บึงเนี่ยย่างไป บางเทื่อนี่มี มีเทื่อหนึ่งอยู่เลาย่างไปเลาสิย่างลงน้ำคือแบบว่าเลาบ่รู้อิหยัง แล้วแบบตอนนั้นหนูหนูหนูคิดอยู่เดะบางเทื่อความชั่วมันก็เข้าครอบงำว่าปล่อยให้เลาย่างไปเลยให้เลาตกน้ำตายไปเลยเจ้าของก็สิได้เบิดภาระจั่งซี้แหม ย่างไปยาย จนใกล้ว่าสิตกน้ำหนูคิดได้หนูฟ้าวแล่นไปดึงเอาผัวหนูมาหนูเลยว่าโอ๊ย บัดนี้ หนูก็เลยว่าอยากเอาไป หนูก็อยากไปอยู่เมืองไทยหนูว่าสิเฮ็ดเรื่องกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วหนูก็เลยบอกพ่อแม่หนูล่ะว่าหนูสิไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง อ่า อยู่เมืองไทยอยู่นี่ เพิ่นบ่เห็นดีเห็นงามนำเพิ่นเลยบอกว่าให้หนูถิ้มไว้หั้นเอาผัวหนูไปเข้าบ้านพักคนชราแล้วแล้วมึงก็มาแต่มึงโลดมึงก็ส่งเงินส่งหยังให้เพิ่นเอาแบบว่าดูแลแบบว่าบ่ให้ขาดตกบกพร่องแหมแต่ว่าให้โตหนูนี่มามาเลยถิ้มไว้ว่าซั้น เพิ่นเริ่มเว้ากับหนูหนูเว้าจั่งซี้ดู๋ดู๋อะหนูก็เลยเป็นแบบว่า เครียดจนว่าหนูสิเป็นซึมเศร้าล่ะยายว่าซั้น นั่นล่ะ เจ้าของสิเป็นซึมเศร้าเพราะว่าตอนนี้เจ้าของก็เราก็สี่สิบต้นต้นแหม ทางผัวพู้นน่ะไปแล้วพู้นน่ะ เป็นสิไป แปดสิบกว่าแล้วแหม ก็เลยบางเทื่อนี่ก็ คือสิเอาความแม่ดีส่งเลานี่ไปว่าอยู่บ้านพักคนชราแล้วก็เจ้าของนี่ก็กลับมาอยู่ไทยซะส่งแต่เงินไปให้ ปีหนึ่งก็ไปเยี่ยมจักเทื่อหนึ่งว่าปีหนึ่งไปสองเทื่อจั่งซี้ก็ได้เพราะว่าหนูเป็นคนของเขาแล้วบ่ต้องมายุ่งมายากแล้ว ข้อยก็เลยถามอยู่ว่าเพิ่นมีลูกมีเต้าบ่บ่เลาบ่เคยมีลูกมีเต้าเลยเดะเลาก็มีสมบัติอิหยังให้จั่งซี้นะ เพิ่นก็บอกว่ายายหลายอยู่เดะว่าซั้นถ้าเป็นที่เป็นหยังให้หนูขายนี่ หลักเป็นร้อยล้านขึ้นเลยว่าซั้นข้อยเลยว่าโอ้ก็อย่าเฮ็ดบาปเลาหลายก็คันสิมาอยู่ไทยก็เอาเลามานำซะว่าซั้น พ่อแม่ก็เว้าก็กรอกหูกรอกหูซุมื้อไปแบบให้อยากลูกขึ้นมาแล้วก็ถิ้มฝรั่งไว้หั้นอืม คันหนูเอาเพิ่นไว้หั้นยายแล้วหนูกลับมาแต่หนูนี่หนูสิบาปบ่ว่าซั้นเพิ่นเอามาถามแหมอืม ตอนมันถามข้อยข้อยก็บอกว่าโอ๊ยอย่าเฮ็ดเถาะล่ะหรือโตนเลาคันโตสิมาอยู่ไทยโตก็เอาเลามาอยู่นำซะ ความคิดข้อยข้อยเลยว่า ถ้าพ่อแม่เพิ่นคัดค้านหยังโตอะบ่ต้องมาซื้อบ้านอยู่ใกล้พ่อแม่เพราะว่าคันโตว่ามีเงินเป็นร้อยล้านน่ะโตเอามาอยู่เลยไปซื้ออยู่บ่ต้องหลังใหญ่ก็ได้อยู่กับเลามีความสุขจ้างคนมาเฮ็ดงานบ้านให้ดูแลเลาซะให้โตคิดซะว่า คันบ่มีเลาโตบ่มีมื้อนี้เดะโตบ่มีทางว่าโตจะเห็นเงินเป็นร้อยล้านเดะเพราะว่าพินัยกรรมทุกอย่างเลาเฮ็ดให้ น้องคนนี้เบิดเลยแหมข้อยก็เลยว่าโอ๊ยบ่ขาตาข้อยคือเศร้าแท้ข้อยเลยโตนอะ <laughs> ข้อยเหลียวเบิ่งตาเจ้าของในกล้องอะล่ะข้อยเลยว่าหรือโตนเลาแหมเพราะว่าเลาเฮ็ดกับเรามาปานนี้แหมแบบว่าข้อยว่าโตก็อายุทันได้หลายแบบว่าก็รอคันเลาตายหนีจากแล้วก็จั่งแบบเอาผัวใหม่ตั่วจั่งสิเอาแหมหรือหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดปล่อยเลาไว้บ้านพักคนชราก็ดีแล้วเพราะมีหมู่มีสังคมบ่หรือว่าเอาเลากลับมาไทยนำข้อย คือข้อยว่าอันนี้ข้อยหมายถึงว่าถ้าน้องอยากกลับมาอยู่ไทยเดะเอาเลามาอยู่นำแต่ว่าถ้าบ่อยู่ไทยน้องก็อยู่หั้นล่ะนั่นเลาไปแหมดูแลเลาไปแหมเพราะว่าเลา คือตอนนี้เลาเป็นหลายโรคเดะ น้องน่ะว่าเป็นหลายโรคแล้วก็แบบเลาก็อัลไซเมอร์นำแหม ข้อยเลยว่าก็อยู่ดูแลเลาไปหรือโตนเลาแหม เอ้าหมู่เจ้าคิดจั่งใดเห็นต่างข้อยบ่หรือว่าปล่อยเพิ่นไว้บ้านพักคนชราก็ดีแล้ว เขาสิมีสังคมเพราะว่าฝรั่งเขาถ้ามีเงินให้เขาก็ดูแลดีอยู่อยู่ในจั่งซั้นบ่ต้องมาคิดหลายเอาผัวใหม่โลดกลับมาอยู่ไทยโลดหรือจั่งซี้บ่เอาจ้ะให้ความคิดน้องมาแหน่เด้อเอาจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าฝากช่องข้อยแหน่เด้อกดติดตามแหน่เด้อจ้า